พี่เฟรม
นะ
เย่
ว่าไงว่าไงว่าไง
เย่ ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อะไรอะเฮ้ย เค โอ้โหทีเราได้หมดเลยแถมปลูกให้ด้วย
คือแบบว่าแกคลิกขวา
โอ้โห
พังแล้ว
เอา <laughs> เดี๋ยวอันนั้นเพชรใช่ไหม
เออใช่เพชร
เปลืองไม่ได้
ไม่คือผมใช้ไปเยอะแล้วโถ
อ๋อนึกว่าใช้ไปกี่ที
โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน
เฉย ดีครับผม
Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ 17 กันแล
เย้้เดี๋ยวมีชะงักเลยเว้ยแบบ
ว 17ป่าวะ
<laughs> 17น่าจะ17แหละ
16ป่ะเอาคิดดีๆคิดดีๆ
เฮ้ย 17แหละพี่ว่าคาดเดาไปเยอะละ
<laughs> เฮ้ยนี่พี่เฟรมเคียวนี้มันดีมากเลยนะเว้ยมันสามารถทำให้เราเก็บพืชผักแล้วที่สำคัญคือมันปลูกให้เราด้วยเว้ยทุกคนคือมันดีมาก
เออ โคตรดีใช่ เราไม่ต้องไปเสียเวลา
เออใช่คือมันไม่ต้องมาเสียเวลาเห็นไหม
ต้องมานั่งเสียเวลาโอ้ย ทำไมไม่บอกให้ทำฟาร์มใหญ่กว่านี้วะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันจะได้แบบนี้ไงเห็นไหมใช้เคียวคุ้มเลย
เออ เห็นอ้อยป่ะเห็นอ้อยป่ะมันใช้ได้ป่ะวะนี่กูลองดิกูลองดิ
เฮ้ยลองดิลองดิลองดูดิ
นี่คือฟาร์มอ้อยอเนกประสงค์ของบ้านเราเนี่ยอ้อยไม่ได้
โอ้โด จุจุย
โอ้โห จบแล้ว
แหมนึกว่า
จบกัน
วางอ้อยปุ๊บแบบหมดนี้ทีเดียว
เออคุณว่าอ้อยจะได้นี่พี่เฟรมเมล็ดข้าวเนี่ยเราก็จะมาใส่ในเครื่องนี้ไว้ที่ผมสร้างไว้
โอ
นี่ยัดเข้าไปเลยทุกคนเครื่อง
้ เย้ย
ย่อยข้าวไอ้ตัวนี้อะไรวะเนี่ย
ไอหุ่น
นะเพชร มันทำอะไรได้อ่ะ
เนี่ยหุ่นซ้อมมือเฮ้ยดูดิเดี๋ยว damage ดู
โอ้โห
damage
ทำไม damage มึงหลายแท้โอ้โห 124 เค
ดูติดขี้170
เดี๋ยว
ดาบพี่แรงที่สุดในโลกเว้ย
damage เยอะเพราะอะไร damage เยอะเพราะอะไรไหนบอกน้องๆนี่น้องๆไม่รู้จัก
เอ๊ะ damage แรงพอหมัดอันนี้นะครับผมหมัดอันนี้เดี๋ยวเราโยนให้เดี๋ยวโยนให้อันนี้
ไหนมันอันไหน เออจะมาดิ
แล้วก็อันนี้ 2อัน
นี่ทุกคนคือพี่เฟรมเนี่ยเขาไปได้ไอ้หมัดไอ้กูหมัดกูคืนก่อนนี่ของกู
ใช่ หมัดโง่ๆหมัดอะไรนะ
อะไรหมัดดีครับอันนี้เนี่ยคือถุงมือที่ได้จากนรกนะคือตอนเนี้ยพี่เวฟกับพี่เฟรมเนี่ยได้ไปฟาร์มหัว
ใช่
Wither มาคนละ 7หัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม นี่มี7หัว พร้อม
ไม่หรอกกูฟาร์มแค่6เขาเอามาให้กูอันหนึ่ง
เอ้ยพี่โชคดีไงพี่ได้ฉกชิง3มา
คือพี่เฟรมเนี่ยเขาไปเจอปราสาทที่อื่นเว้ยแล้วแกก็ดันไปเจอถุงมือนี้
ใช่
ซึ่งถุงมือนี้เนี่ยมันเป็นถุงมือจะต้อง combo นะครับถ้าเกิดว่าเราตีหุ่นพี่ลองใส่ดิ
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าเกิดว่าพี่เฟรมตีหุ่นตัวเดียวซ้ำๆ
จึ๊บ
damage จะเยอะขึ้นเรื่อยๆอันนี้7 นะ
นี่แม่น่ะตอนนี้แค่ 7นะ ปุ๊บตีทีเป็น 8
7นะตีไป 8 เห็นไหม
เนี่ยนะ
9 เห็นไหมแล้วถ้าเกิดว่าย้ายไปตีตัวอื่นอ่ะลอง test ตัวอื่นเห็นไหม
โคตรดี <laughs> เท่าเดิม <laughs> ใช
มันก็จะกลับมา7เหมือนเดิมเว้ยก็คือว่าเราต้องตีตัวเดิม
่ แต่มันเป็นถุงมือ
ซ้ำๆมันถึงจะแรงเว้ย
berserk เว้ยแบบสะสม
กูอิจฉากูอยากได้พาไปหาหน่อยดิ
เออ <laughs> ในเอ๊ะเดี๋ยวนะค่อยๆไปหาเราเอาไอ้นี่ก่อนเคลียร์กับไอ้ Wither ก่อน
เฮ้ยอยากไปเอาก่อนนะ
<laughs> ฟาร์มมาตั้งนาน เฮ้ยไปปะล่ะ
นี่ไงพี่
<laughs> เออ
เราไปเอานี้พอดีเลยนี่ไงไอ้สายวิญญาณเนี่ย
อะไรวะ เออว่าเอามาทำไมอ่ะ
แล้วก็ตอนนี้ทุกคนคือพี่เวฟเนี่ยได้หาซ่อมแซมเจอจน่ได้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเดี๋ยวเราเข้าไปดูในข้างในตรงนั้นดิ
ใช แต่เสียดาย
มาแล้ว
เสียดาย
นี่ดู
มันแพงมาก <laughs> กูบอกตรงโคตรแพงเลยจริงๆ
กองทัพ NPC เนี่ยดูดิ38 Emerald แลกได้แค่1อันคือมันจะมีอยู่ 2ตั้วนะทุกคนที่มันเป็นซ่อมแซมอ่ะอันนี้นี่ตัวนี้ที่เวฟแลกไปนะครับผม
เออ โอ ใช่ แต่ ตอนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
34
โอ้ถูกลงหน่อยดึง <laughs>
แพงมาก คือระดับ30 ตลอดเลยทุกคนคือแพงชิบหายเอาตรงๆ
ใช่ คือแบบ เนี่ย 36กับ34โอ้
คือว่ามันแพงมากเราก็เล่ยต้องทำฟาร์มอ้อยไว้ตรงนู้นด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อเอาอ้อยมาแลก
ใช ตอนนี้คุณวีจกจริงเท่าไหร่แล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่จกจริงไม่ใช่ไอ้ซ่อมแซมกี่อัน
อ๋อ ตอนนี้ผมมี ซ่อมแซมมีแค่ชุดพี่
ชุดทั้งชุดเลยนะ
ใช่
เคเอาตังค์มาจากไหน
โอ้โห กูตื่นมากูก็นั่งเล่นนั่งฟาร์มมานั่งขุน
เอาเหรอ
NPC คนมึงไปไหน โอ้โห
กูดอน
กล้าพูดเนาะ
กูดอน
กูตื่นมา7 โมงกูมานั่งฟาร์ม Minecraft อยู่คนเดียว มึงรู้มันเหงาแค่ไหนโอ้ยค้าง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 โอเค
มันเหงา ผมค้างอะไรของมึงเนี่ยแล้วเราจะไปที่ไหน
เดี๋ยวเราจะเอาทรายวิญญาณเพื่อไปทำอันนี้ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะก็คือว่า
เรา
เราจะทำ Wither
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเอากลับมา
อะไร
เราบินไปทางอื่นดีไหมเราบินไปทางอื่นดีไหม เผื่อเจอปราสาทที่ใหม่
อ๋อบินไปหาปราสาททางอื่น่
ใช
อ๋อ
ไม่อยากไปที่เดิม
ผมเจออยู่ที่หนึ่งพี่
เอ้ยแท้เดี๋ยวเราไปเอามาจากไหน
ผมเจออยู่ที่หนึ่ง ผมเคยไปเจออยู่แต่ผมยังไม่เคยสำรวจเลยแล้วมึงจะค้างอะไรเยอะแยะเดี๋ยว
อ๋อ ทำไมอะเซิร์ฟ lag เหรอเออ
มาดู
เซิร์ฟ lag
ผมสงสัยแผนที่ผมเปิดไกลไปพี่เมื่อกี้มันเลยกระตุก
lag จริง อ๋อเนี่ยเราไม่รู้อ่ะ
มากันเดี๋ยวเราไปหาดีกว่าทุกคนเราจะ
ไหนนำนะ
ทำไม
<laughs> ขึ้นไม่ได้
ตกใจ
กูว่าละไม่ใช่ละไม่ใช่ละมึงอะ <laughs> ไม่ใช่ละ
ตามมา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 เลยตามมาเลย
เออกำลังตาม
คือเส้นทางนี้เนี่ยผมเดินทางมามากกว่า10 ปีแล้วพี่คือเส้น้ทางแบบ
เย ย10 ปีว่ะ
บินจนทางเป็นห้องอะเอาไงโอ้ย
เอาเฮ้ยอุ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 ้ยมังกร
ค้างอุ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันรังแกเราตอนเราค้างอ่ะทุกคนดูดิดูดิดูดิเกมกูเดี๋ยวไปนึ
เค เอ อ เอาใครแล้ว
ง ลืม
ว่านะ
ปรับแค่10 12พอนี่พี่เฟรม
เดี๋ยวแล้วพี่ปรับลงด้วยก็ดีเออจะได้แบบเบลแลกคู่
โอ้กระจอก <laughs> โอ้โหกูนึกว่าจะมีของดี
<laughs> มีอะไรบ้างวะ
เฮ้ยมันเป็นค้างจังวะนี่กูต้องรีคอมเหรอเนี่ย
เออมันกระตุกอ่ะ
ไม่นะทุกคน
ไม่นะ
เราจะไม่รีคอมแต่ก่อนไปเดี๋ยวก่อนไปนี้
อ๋อเอาทรายก่อน
เดี๋ยวอันนี้ก่อน ทรายวิญญาณอันนี้เราต้องใช้ประมาณน่าจะได้ฟาร์มโอ้ยหลายตัวเอาไปนี่หน่อยก็พอละ
ไปเลย นี่อันนี้ไปทำอะไรอ๋อทรายเป็นยาสร้าง Wither
ซาวิเทอร์พี่ซาวิเทอร์ไป
เดี๋ยวพี่เอาไปปลูกก่อน
ไปแล้วไปแล้วพอแล้วพอแล้วเร็วเร็วเร็ว come on
เดี๋
come on
ยวใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่ปราสาทนรกนะทุกคนแล้วก็ไปหาเปิดกล่องแล้วเอาถุงมือแบบพี่เฟรมไปคือ
ใช่ อันแน่อยากได้ถึงมือเราเนี่ยเอ้ย
เด็กขี้ฉา
<laughs>
เนี่ย
เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่ปราสาทมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้ตรงนี้เลยพี่ใช่บอกว่าไอ้ตรงนี้โอ้ยกูกระตุกกระตุกกระตุกตรงนี้บอกว่าที่กูมาเนี่ย
เฮ้ย แต่พี่ไม่ได้เข้ามาในนี้พี่เข้าแค่ปราสาทธรรมดา
ใช่บอกว่า
มันปราสาทโหด
โอ้โห ไม่มีอะไรเลย
เอายุงกัดทียุงอะไรฮะอะไร
โอ้ยไอ้โอ้ยโอ้ยอะไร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 พี่เฟรม
โอ้ยเดี๋ยวนะเก็บไว้ก่อนกัน
come on ช่วยด้วย
ไปอยู่พี่
พี่เฟรม
อยู่สูงพี่อยู่สูง
help
เออกู
help me please
อยู่บนหัวมึงเนี่ย
โอ้ยพี่เฟรมพี่เฟรม
เอ้ยตีโอตีโอ
กูแรงแรงเลยแรงเลยแรงเลยพวกมึงเนี่ย
เออ เอ้ยมันมีไอ้นี่ตัวขวานตัวขวาน
ยูฮู เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเว็บเว็บเว็บ
อะไร
กระโดดดูดโอ้ย
อะไร
โอ้ย
สู้ได้อยู่แล้วระดับพี่อะแหม
โอ้
มาทำเป็นแกล้งแหม
โห รู้ป่ะพี่
เฮ้ยผมได้รองเท้าติดไฟมาด้วยหมดทุกคนมันคือรองเท้าอะไรอะ
เดี๋ ยวเว็บรู้ป่ะพี่ยืนตรงเว็บอะแล้วมันตัวมันอยู่เนี่ยมันดูดไปได้ไงไม่รู้
เฮ้ยพี่เฟรม
ไหน
ได้รองเท้าติดไฟป่ะ
โดดลงลาวารองเท้านั้นอะโดดลงลาวาได้
เฮ้ย
ไปแกไปแก
เฮ้ยเกิน
รองเท้าวิ่งลาวา เฮ้ยกูไม่หรอก
เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย
ตอนแรกรู้ไม่ตอนแรกจะบอกว่าไงรู้ว่าให้โดดลงลาวาแล้วแบบให้แบบยังไงให้จะแกล้งอ่ะจะแกล้ง
อ๋อมึงจะหลอกกูตาย โอ้โถ ดูดิความคิดก็ชั่วทุกคนดูดิอะไรครับรอดครับผมรอดไอ้เหี้ยมึงก็กระตุกจังเลยในนรกเนี่ย
แม่งเสือกได้เฉย แย่ว่ะ
รอดครับรอดครับเนี่ยผมมาพาคุ้มครองเนี่ยมึงอะบาปพี่มึงคนิบาปแล้ว
เก น
คนบาปแล้วมึงเฮ้ยเจอสร้อยเจอสร้อย
เฮ้ยสร้อยอะไรอ่ะ
เลยสร้อยเสร็จกูเสร็จกูเสร็จกูครับเสร็จกูครับ
เฮ้ยขอด้วยครับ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 
สร้อยทำอะไรได้ไม่รู้อุ้ยอุ้ยอย่าไม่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 มากลับ
ไม่รู้แต่ขอด้วยครับ ตีมัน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 
กลับมาบ้านแล้วกลับมาบ้านแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยตีแรง
อุ้ยกระตุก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 เฮ้ยให้กลับบ้านมากลับบ้านมาครับกลับบ้านมาครับกลับบ้านมาครับเอ้ยกลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมา
ตีแรงอุ้ย เฮ้ยคุณไม่เอาบัตรเหรอ เออคุณไม่เอาบัตรเหรอ
เอ้ยเอาผมได้ของแล้วผมไม่ซีเรียสหรอกผมได้ของแล้ว
เย้ย คุณไม่เอาบัตรเหรอคุณ
พี่เฟรม
เออ
เอางี้ดีกว่าทุกคนเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะฮะ
ทำไมครับ
กูรีคอมก่อน <laughs> กูรีคอมก่อนกูกระตุกมากเลยไปเดี๋ยวกูโอ๊ยเดี๋ยวก็ค้างจังเลยไปต้องรีคอมแล้วแหละทุกคน
เออใช่ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนแป๊บนึง โอเค
เรียบร้อยทุกคนคือตอนนี้ก็รีคอมโอ้โห
ใช่โอ้ลื่นขึ้นเยอะ
กูก็ว่าแล้วทำไมมัน lag คือมันอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ของMinecraft มาเว้ยมันก็เลยทำให้มันรีแรมของพี่เว้ยทุกคน
ใช่ <laughs>
โอ้โถ
กูก็ว่าแล้ว
กูใช้แรม2 you know
<laughs>
ทั้งที่คอมกูมันแรม32แต่มันใช้แรมในการรัน Minecraft แค่2
เนี่ย ใช้แรมโคตรขี้งกเลยดูดิ <laughs> ไม่ต้องเยอะ
<laughs> โอเคมาพี่เฟรมพี่เฟรมเรียกไอ้มอนดิเรียกไอ้มอนดิเรียกไอ้มอนดิ
ฮะ ทำไมวะทำไมวะ
เฮ้ยเรียกไอ้มอนมาเรียกไอ้มอนมา
เออ เดี๋ยวนึง
บอกให้มันเข้ามาในห้องนี้ดิวันนึงนะทุกคนทุกคนอาจจะได้ยินเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็
ว่า เออ ใช่
ไม่ต้องไปสนใจมันใช่มันคือ
ได้ยินเสียงไอมอน
ใช่ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงไอ้มอน
<laughs> ใช่
คือ ไม่อยากจะโม้เยอะหรอกครับคือว่าเรามีแบบว่าสร้อยดีๆทั้งสองอันน่ะคือเราก็ต้องการคนแปลนิดนึงอ่ะ
เย้ยมึงมีอะไรดีๆวะ
สวัสดีครับคุณม่อน
ครับผม
เอ้ย
เอาแปลให้กูหน่อยครับอ่านไม่ออก
<laughs> แปลให้เขาหน่อย
อันนี้คืออะไรม่อน
VVF VVF เว็บคุงสร้อยคอ สามารถที่จะทำให้ สามารถที่จะSlow Recharge แต่ว่าถ้าเกิดมันเต็มมันสามารถที่จะสะท้อนการยิงได้
อะไรวะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
อะไรวะไม่เข้าใจอ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่ามันบอกว่าถ้าเกิดสมมติสร้อยเนี้ยมันชาร์จเต็มอ่ะมันจะสามารถสะท้อนกันแบบเหมือนแบบพวก skeleton ยิงมาหรือที่อะไรที่มันยิงเป็นแบบพวกตัวยิงไกลมา
โอ
มัน้จะสะท้อน damage ได้
โอเค
อ๋อโอเคใส่ไว้ก่อนใส่ไว้อันเนี้ย
ต้องชาร์จเหรอวะ
อันนี้คือ ability ของมันก็คือว่าจะสามารถตามหารังหมู piglin ได้
เฮ้ย
ลังหมูวิกลิน
รังหมู piglin ถ้าเกิดสมมติถ้าสมมติฆ่า
เฮ้ย ของดี
piglin ก็สามารถตะมันจะบอกร่องรอยของรังหมู piglin มา
ล่องรอยแล้วมันก็ฆ่าไปเยอะไม่เห็นมันมีร่องรอยอะไรเลย
ยังไม่ได้ใส่
เอาเหรอ <laughs> นึกว่าฆ่าไปเยอะ
โอ้โหขอบคุณมากครับคุณมากครับผมมากครับผมมากครับ
เย้ยขอบคุณน้องม่อนมากครับผม
ครับผมไปได้นะฮะไปได้ครับไปเดี๋ยวก็ไปครับไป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 
เป็น Valorant Pro Player แล้ว
<laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าอ่านไม่ออก
<laughs> พึ่งพาเพื่อน
เน้นถามอ่ะสดๆอ่ะสดๆไม่มีตอแหลไม่มีตอแหล
เอ
no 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 คือโอเคตอนนี้เนี่ยผมเราได้ถุงมือนี้มาเป็นที่เดี๋ยวลอง
อใช่ ไฟ
damage ดิลอง damage ดิ
เดี๋ยวพี่หานี่ก่อนไม่
เฮ้ย30เอ้าทำไมไม่เห็นแรงเลย
อะไรไม่แรงวะ
damage อ่ะ
เอาดีมันต้องแรงสิ
ทำไมมันไม่เห็นแรงเป็นร้อยเหมือนพี่เลยปะ
ไม่มันต้องตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆ
ต้องตีนานขนาดไหนอะ
ไม่รู้มันก็เพิ่มทีละหนึ่งอ่ะแต่เราต้องตีเป็นร้อยครั้งเลยนะ
อ๋อคืนเพิ่ม damage ไป
ใช่ทีละหนึ่งใช่
เรื่อยๆเหรอ โอ้โถ เฮ้ยเนี่ยอ๋อ
โอ้ดูดิเห็นป่ะโอ้โห
เนี่ย พี่ดูไอ้ตัวหุ่นนี่
เฮ้ยดูดิ มึงมีโล่ด้วยว่าโล่มาจากไหน
โล่อะไรเฮ้ย
นี่ไง
กูมีโล่ด้วยว่ะกูโล่มาจากไหนอะ
แค่ เออ
อ๋อ
อะไร
สร้อยเมื่อกี้เลย
สร้อยเออเก้โอ้โหอย่างเท่
สร้อยเออใช่สร้อย อะไร
เฮ้ยอยากได้บ้าง
มีเปล่ามีเปล่ามึงอะมีเปล่า
<laughs> อยากได้บ้างอะครับ
<laughs> พี่เวฟดู
เฮ้ย โอ้โห 120
กูสงสารกูสงสาร
เฮ้ย โอ้ยอะไรไม่แรงไม่แรงไม่แรงแต่ต้องตีเรื่อยๆ
ลองว่าลองว่า
ใจเย็นใจเย็น
พี่เวฟลองตีแบบนี้ลองตีแบบนี้ลองตีแบบนี้
เฮ้ย
พี่ผมขอโทษ พี่ผมขอโทษ
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมยังไม่
เฮ้ย พี่โดนอะไรตายอ่ะ
โล่หายไปเสือมึงตาย
โอ้
ลองมือต่อยดิลองมือต่อยตายป่ะ
เฮ้ยไม่เอากูตายอีกรอบเฮ้ยลองดิเฮ้ยจ้า เฮ้ยไม่ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมือไม่เป็นไรต้องเป็นดาบ
อ๋อ อะไรนะ
น่าจะต้องเป็นดาบบ้างถึงจะเป็น
อ๋ออันนี้ไม่แหละ เก้
เอาสักกูตายเลย
กูตกกระใจเลยพี่เฟรมตัวกระจุย
เอาสักกูตายเลยให้ตายเถอะ
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาล่า Wither Skeleton ของเราดีกว่า
เจ้ย
เก็บ
เจ้
ให้หมดเก็บให้หมด
ไหน
โอ้โห มา
แป๊บนึง
สถานที่ที่เราจะล่า Wither Skeleton นะเว้ยพี่เฟรมตอนที่ผมนั่งฟาร์มไอ้ฟาร์มอ้อยคนเดียวอยู่ในเซิร์ฟเนี่ยรู้ป่ะผมไปเจออะไรมา
เจออะไรวะ
ผมไปเจอเหมืองที่โคตรโคตรบิดามารดาใหญ่เลยเว้ยพี่
โอเค เราต้องไปกันแล้ว
เออคือแบบมันเป็นเหมืองที่ใหญ่แบบพี่ warp มา
ใส่ night vision ก่อน
ก่อนพี่ warp มา <laughs> กูรู้มึงจัดของอยู่กูรู้
กูของมันเยอะของมันเยอะว่าเดี๋ยวขอทำนี่ก่อนขอทำนี่ก่อนทำธนูก่อน
ตัว ตัวกระจุย
มันก็แรง
เฮ้ยเดี๋ยวกูลองก่อนกูลองก่อนกูลองก่อนลองแบบ
เกิน ฮะ
iron golem ไม่ลอง iron golem
โอ้โห
เฮ้ย golem เกือบตายอ่ะ
ใช่เหรอเคมันสวนเหรอ
พี่ดูดิ iron golem เกือบตายอ่ะแค่โอ้
โอ้เละเลยเหรอตัวเละเลยเหรอเค
โคตรแรงเก้
เฮ้ยทำยังไงมันถึงจะได้โล่วะ
เออมีสร้อยไงสร้อยสร้อย
ไม่ มันแบบมันต้องทำยังไงถึงจะแบบโล่ขึ้นไง
cooldown
อ๋อคูดาวเหรอ
ใช่มันเหมือนจะมี
โอเค
cooldown
โอ้
ไปแล้วเลยก็มาฆ่า
สุดยอด
Wither พี่ถ้าพี่รีบฆ่า Wither ตอนนี้พี่จะได้ไปฟาร์ม
ไปตรงไหนอะ
item ดีๆไง
ใช่ใช่ใช่ก็จะไป
เออตามมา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 
ไป
นี่ คือพี่เบลเนี่ยไปเจอเหมืองมาที่หนึ่งเว้ยทุกคนตามมาได้ตามมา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 
ไหน ตามไปดินะวิ่งเร็วอยู่
นี่ตรงข้างล่างเลยพี่
เฮ้ยใกล้ๆนี่เอง
พี่จะรู้ว่าแม่งโคตรใหญ่
โอ้
แม่งใหญ่มาก
ใหญ่เกิน
เฮ้ยเดี๋ยว night vision อยู่ไหนวะไม่มี
ในวิชั่นอยู่บ้าน
รอ night vision กัน
ไม่เห็นอยู่ลางๆ
night vision night vision night vision night vision
ในวิชั่นไม่มี
เฮ้ย เฮ้ย
หาย
เฮ้ย
แท้ๆแหละ
เฮ้ย เฮ้ย มึงใส่อยู่ป่ะพี่
อะไรให้ของพี่อันนี้ของพี่
เฮ้ยมึงใส่อยู่ป่ะพี่
ไม่
เกินพี่เฟรม
เราไม่ใช่คนขี้
เดี๋ยวไม่มี
มีพี่เห็นอยู่
พี่เฟรม
ในกล่องตรงฟาร์มอ้อยอะฟาร์มอ้อยฝั่งนู้นอะ บ้านแรกอะบ้านแรกบ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง
เอาฟาร์มอ้อยฝั่งนู้นหรือตรงไหนกันแน่
บ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง
ขโมยอีกแล
กู้ไม่ได้กระบวยบ้านหนึ่งอะบ้านหนึ่ง
ว กูโดนขโมยอีกแล้วใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
บ้านหนึ่ง
พี่เคยมีด้วยเหรอน้ำหน้าของพี่อ่ะ
เอ้ยโหพี่มีเยอะ
โอ้โถ เขามีด้วยเหรอทุกคนไม่ได้ไม่ได้พี่กูต้องใส่
<laughs> มี
night vision ก่อนไม่งั้นมองอะไรไม่เห็นแน่ๆเลยทุกคน
ใช่ โอ้แต่สว่างมากเลยว่ะ
วับ วับเร็ว
เป็นไง
วับไอ้ เหี้ยมึงวับอยู่ใต้น้ำเลยใช่ไหม
เฮ้ยลืมลูกธนู
ไหนดูสิ เฮ้ยจริงว่ะเขาไม่ได้ขโมยทุกคน
บอกแล้ว มันไม่ใช่พี่อะครับ
พี่เฟรมเขาเป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย
บอกแล้วมันไม่ใช่พี่
เกิน โอ้โหสุภาพบุรุษ42ว่ะโอ้โถ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนเดี๋ยว อะไร42
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
เฟรม
ฮะ
โล่ผมเพิ่มมา2 อันว่ะ
เฮ้ยมันคูดาวเพิ่ม2เออ
เออมันเหมือนจะแบบอุ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงกะ
พี่ลองต่อยไหม
เดี๋ยวไม่ ขี้เกียจจัดของ
กูสายทำลายกูอยากโดนกระทืบเอาพี่ไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ไปเอาดิเอาลูกธนูพี่ลืมไปว่าพี่มีไม่จำกัด
ไอ้ไม่จำเป็นนี่เราไม่จำเป็น
ทำไมอ่ะ
ธนูอะไรหรอไม่จำเป็นไม่จำเป็น
เจ้าเพชรได้ลูกธนู1ลูก
ว้าวแต่มันไม่ตายนะเว้ยไอ้เหี้ยมัน monster บางตัวที่ตีผมมันไม่ตายอ่ะ
มัน
เหมือนกับแบบว่า damage ที่มันสร้างไม่แรงพอ
ใช่ มันต้องแรงเหมือนแบบเหมือนที่พี่ตีอ่ะประมาณสัก10-20อะไรเงี้ย
มาเร็ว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 
ไปไปไป ตายเลย
เดี๋ยวเราจะทำงานค่ายตัวนี้เนี่ยผมประมาณพี่เรามาดูในเหมืองโคตรใหญ่
ใช่ โอ้ลึกจัด
โคตรใหญ่
ลึกจัด
คือแบบ เหมืองมันไปเรื่อยมากพี่ลองดูดิ
โอ้โห
ลองมาดูดิ
โอ้โห
คือแบบเหมืองมันไปเรื่อยมากเลยเว้ย
เออใช่ไปเรื่อยเลยอ่ะ
คือแบบ เหมืองมันไปเรื่อยอ่ะ
โอเคตัวนี้โอ้โห enchant มาทั้งตัวเลยมึง
เอาตรงไหนเอาตรงไหนเอาตรงไหนเอาตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
เออ เอ
นี่ข้างล่างข้างล่าง
อ แต่ข้างล่างๆหน่อยล่างๆนิดนึง
มีไหมมีไหม ไม่ได้พี่ไม่ได้
นี่ ตันๆเนี่ย
นี่เอ้ยทางตันเหรอเอาได้
เนี่ยตันๆเนี่ยตันเนี่ยได้อยู่
เราจะต้องไปสร้างตรงที่มันไม่มีอะไรติดกับมันเลยนะ
ใช่
นี่วิธีการสร้างนะเราจะมาฆ่า Wither เอามาแล้ว Wither มาแล้ว
เย้ มาแล้ว
เราจะมาดูกันนะครับว่า
ยิงยิงยิง
ดาบของพวกเราจะสามารถจัดการมันได้แบบ
ยิง
easy หรือเปล่า
ฝึกกลัวตายก่อนอะ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าผมอยู่ใกล้จะตายวะ
เออ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกันอยู่
โอ้เลือดมันไม่ลดเลย เฮ้ยเดี๋ยวตีไม่โดนนี่โอ้โห
อุ้ยแรงแรงแรงโอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว
เกิน
ทำไมกูตีแรงจังวะ
เกิน โอ้โอ้
เอ้า
ตอนแรกกูเคยกลัวมันด้วยแต่ตอนเนี้ยอะไร อะไร
พี่ ทำไมเราตีแรงกันจังวะพี่
ทำไมมันอ่อนจังวะ
เกินไป
มันอ่อนเกินเออได้
เดี๋ยวถอยก่อนกูก่อน ไปพี่ผมให้พี่เคลียร์เลยคนเดียว
เค
โชว์
โชว์ให้โลกรู้ว่าเราโหดใช่ไหม
กูโชว์แล้ว
เดี๋ยวรอมันระเบิดก่อนรอมันระเบิดก่อน
คนเดียวก็เหลือ โชว์ดิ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 
เออเอ้ย
น่ะเขาไปเลย
รวย เอ้ย
พี่เฟรมระวัง
เอ้ย โอ้ย
พี่เฟรมระวังพี่
เอ้ย
เฟรมระวัง
โอ้ย
อย่าพี่เฟรมอย่าพี่เฟรมปล่อยมันปล่อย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 ก่อนปล่อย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 ก่อน
กูไปละ กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว จะตายแล้ว
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนมันอยู่ไหนวะ
เออมันเดี๋ยวไหนวะ
นี่
โอ้โห
2 3 4 ไม่หรอกผมกลัวนี่ลงลาวาผมกลัวเฮ้ยมันรอบนี้ไม่แหลกวะโอ้ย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 กูโดนลาวา
แรงแรงแรงจัดแรงจัด ใช่ แรงอยู่แรงอยู่เราตีช่วยกัน
กูโดนโอ้ยกูโดน
เออตาย
กูจะตายกูจะตาย
เดี๋ยว
อยู่ไหนวะ
รีบบดรีบบดเร็วๆเหี่ยวเฉาจะตายแล้วโอ้ย
มาได้ พี่ไม่ตายหรอกแหม่สับออยไปเรื่อยเลยเชียร์เราอ่ะ
เกื อบตาย
นี่ผมว่าเรามามุดอยู่ในนี้นะ
เอาไอ้เดือถ้ำเบอร์แล้วไอ้คอนไปไหนอะ
ผมว่า เรา
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
นี่ไงลงมา มึงอย่ามาเกะกะ นี่เรามุดเราโอ้ยมันมีแต่ดินก้อนกรวดจังหวะนี้เรามุดมาอยู่ในนี้ไงพี่
เพื่อน เออเจ๋งเจ๋ง
เมื่อกี้มีลาวาตรงนี้ไม่มีแน่นอน มารอบนี้ตาหุ่นของพี่เราไปทำได้ไหม
ได้แป๊บนึง
ผมคนเดียวก็พอละผมคนเดียวก็พอละ
เค โชยพี่รู้ว่าเราโหด
พี่มันไม่ได้เรื่องอ่ะพี่เข้าใจว่าพี่มันไม่ได้เรื่องอ่ะ
เป็นลาวาลาวาลาวา
ไม่ได้เรื่องอะไรเลย
เดี๋ยว อย่าเพิ่งวางผิดอัน
เอามึงไปวาง โอ้ยหนัวไปวางก็ไปวางอยู่ข้างหลังเอาดิ
หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่เดี๋ยวโอเค
วาง เอ มากูมีโล่แล้วกูพร้อมปะทะ
วิ่งยาว เฮ้ยพอประทะโอเคมีโล่ว่ะ
มาเลยไอ้โง่ไอ้โง่เง่าต่อตุน
โอเค
มึงมาเลยไอ้โง่เง่าต่อตุนเฮ้ยระเบิดว่ะระเบิดว่ะระเบิดว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
มาเลยตุ้ม
โอเคไม่โดน
มา
โอ้ยเอาว่ะ
มา
เอาแรงแรงแรงจัดแรงจัด
มา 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 มา
โอ้โห
มามาดิมา
ดูดิโอ้โห
มา
โอ้โห
มามา
โอ้โห
มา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 
โอ้โห
มากลับบ้านก่อนกูตาย
โอ้โห กูหูดีปะเนี่ย
มากลับบ้านทันด้วยอ่ะ มา
ไม่แล้วดาวเดือนชื่อได้ปะ
เราไม่ได้อยู่ในตัวผม
เอา แล้วดาวเดือนเธอไอเว็บมีเท่าไหร่
มีสอง
อ๋อเอออยู่กับพี่หนึ่งโอเค
โอ้โหเนี่ยทำกูตกใจอยู่เรื่อยเลยเชียวเราอ่ะ
ตกอกตกใจไปก่อน
เนี่ยอุตส่าห์พีชีพไป
กูโซโล่เองเดี๋ยวกูโซโล่เองตัวเนี้ย
โชว์เอาเลยเอาเลยไม่เกี่ยงหรอกไม่เกี่ยงเอาเลยเอาเลย
ไปละ
โชว์เลยพี่โชว์เลยโชว์เลย
เอ้ยได้ดอนได้ดอน
กูเกือบตาย
กูจะเอาธนูหลอยมาทางไกล
ดีนะมากลับมาทันไม่งั้นตายเป็นศพอยู่ตรงนั้นแน่นอนเลยทุกคนนะ ชิบหายเลย
<laughs>
แรงชิบหายเลยเราไม่น่าไปดูถูกมันเลยอ่ะ
แรงจัดเลยวะ
อุ้ยแรงมาก อันนี้มา
เอาไปเอาไปเฮ้ยถ้าดูก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ครับของไอเทมอะไรต่างๆเรานะทุกคน ใช่เหรอโอ้
ใช่
ยรถกระหน่ำมากเลยทุกคนดูหลอดเลือดข้างบนดิโอ้ย
โอ้ดูดิ ดูดิ
เกินพี่เฟรมเกิน
เอ้ย
ไปโอ้ย
เอ้ย
รถ
เอ้ยตีไม่โดนเออ
ทีเดียว
เว็บมันจะตายแล้ว เว็บ แล้วกูจะลงไปเอาของยังไง
อะไร อะไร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 เอ
ลงไปเอาของให้หน่อยครั้บพี่พี่ลงไปเอาของให้หน่อยครับพี่
ยเดี๋ยว ตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมาโอ้ยเดี๋ยวกูนึกว่าจะเทียบไปเหี้ย
เลือดมันเด้งแล้วกูจะโซโล่มาหน่อย
กูนึกว่า เฮ้ยเฮ้ยทางลงอยู่ตรงไหนอะเฮ้ย
เอา
กูลงหาไม่เจอแล้วพี่เฟรม
ไอ้อยู่ในนั้นได้อยู่ในเอ้ยไม่จบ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 
จบแล้วพี่ของพี่จบแล้ว
เว็บช่วยหาหน่อยครับ
จบแล้วพี่ ของพี่จบแล้วพี่
ช่วยหาหน่อยครับ
มันเอามาสารแล้วพี่พี่เฟรม
โอ้ย
เย้ไม่นะของพี่เฟรมหายไปแล้วโอ้โหตัว
อย่า
มานี่นะมึงอ่ะมานี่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 ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ฆ่ามัน ข้างล่างข้างล่าง
มันอยู่ไหนผมมาแล้วพี่ผมมา
โอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวพี่เฟรม
ของพี่ ของพี่ ไม
ของพี่หายหมดเลย
่ จริงจัง เฮ้ย
จริง
เฮ้ย
มันหายหมดเลย
เฮ้ย
ไม่นะ
เอ๊ะรู้ว่าเหลืออะไรเหลือ pickaxe อันเดียว เฮ้ยของกูเต็มตัวล้นด้วยโอ้โหดูดิโอ้ กูฟาร์มมาทั้งชีวิต
โอ้ไม่นะทุกคน เนี่ยมึงอย่ามั่นใจมึงอย่ามั่นใจ มึงไม่ warp กลับบ้านนะผมไม่ warp กลับบ้าน
มันมองไม่เห็นเลือดตัวเองเว้ยปกติจะเป็นแดงๆอะไรเงี้ย
มึงไม่ warp กลับบ้านเหรอพี่อะโดน Wither ทำไร
มันทำลายได้ไงวะ
มันยิงเรื่อยๆอ่ะแล้วมันก็แตกไปทีละอันทีละอันอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
แต่ตัวผมไม่มีนะเพราะผมใส่ทรายวิญญาณให้เต็มช่องผมต้องตันเลย
กลับบ้าน โอ้ผมกลับบ้านแล้วผมจะร้องไห้
ไอ้เหี้ยเอ้ยเขาตายแล้ว
ไม่
ไม่เป็นไรพี่ที่บ้านเรายังมี
ฟาร์มไป
warp ย้อนกลับมาที่เตียงอันนึงเหลือ
แต่เป็นของเว็บไม่ใช่หรือ
อยู่ไหนวะเดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนวะ เอ้าโอ้ยสงสัยไม่เหลือแล้ววะพี่
ไม่บ้านเราทางกลับอยู่ไหนกูจะไปทำใจที่บ้าน
ไม่เหลือ ไอ้เหี้ยมันเหี้ยเลย
เกิน
ดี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 
แล้วทางกลับอยู่ไหนเนี่ย
อย่าประมาทอย่าประมาท
กูไม่ได้ประมาทเลย
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
จะโชว์เท solo queue หน่อยให้ตายเถอะ
ขอให้พี่โชคดีพี่เฟรม
ลาเกิน
โอ้โห เฮ้ยไอ้นั่นอยู่เนี่ยมันกระดูก
ไม่
Wither ที่เราฟาร์มมา
อยู่ในกล่อง
โอเคเจอละเจอละเจอละเหมือนเราจะต้อง craft กระดูก Wither เป็นขวดน้ำก่อนด้วยนะทุกคน
โอ้ไม่ได้
ขวดน้ำไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเออ
เสียใจ
คือพี่มีหัว Wither เหลือไปสักอันหนึ่ง
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยเหรอ
มันจะเหลือได้ไงมันไม่มี
โอ้โถ ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลยมันหายไปหมดแล้ว
มันหายไปหมดแล้ว
มึงฆ่ากูซะอ่ะมึงฆ่ากูดิ กลับบ้านยากลำบากเหลือเกิน โอ
เดี๋ยวบ้านกูเรียก้ เดี๋ยวบ้านกูเรียกหมดอะไรแต่อย่าง โอ้ไม่เฮ้ยไม่มี pickaxe เหลืออยู่เลยเห็นไหมโอ้โถเนี่ยมีเกาะด้วยเนี่ยมีอะไรเหลืออยู่พี่บ้านเรายังมีของ
เอ้ยบ้านเรายังมีของนิดหน่อย
โอ้โถ เออ <laughs> นิดหน่อยจริงอ่ะนิดหน่อยเลยแหละ
แทบไม่เหลือเลย
พี่อยากได้อะไรพี่บอกผมเลยนะ พี่อยากได้อะไรพี่บอกผมได้พี่ไม่ต้องเสียใจพี่
เดี๋ยวพี่ ไม่เป็นไรพี่ไปหาใหม่ได้พี่อยากได้ทอสอะตอนนี้ไปเอาของกลับคืนมา
อย่าเสีย พี่มึงใส่ ที่วินวอลแล้ววะ
ของมึง <laughs> ของมึง
โอ้ยน่าสงสารเหลือเกินเดี๋ยวนะทุกคนเราจะทำอะไรมี diamond เหลือป่าวะ diamond
ลองคับไปก่อนดาบเดี๋ยวพี่ค่อยไปล่าทีหลัง
เดี๋ยวมี diamond เหลืออ๋อนี่ diamond 2 เม็ด Diamond เอ้ยผมว่าเราทิ้งดาบเล่มนี้ไปเลยก็ได้มั้งเราไม่ต้องสนใจนะทุกคน
เย้ บริจาคพี่ก็ได้นะ
เอ้ยไม่มันจะต้อง
อ๋อ
ไป craft มันเป็นส่วนผสมในการนี่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้
ดู
craft นี่ผมเอาให้พี่เลยนะ
โอเค
นี่ผมแทบจะถอดชุดเกราะผมให้พี่แล้วเพราะผมก็เทพพอแล้วอ่ะ
เกิน
โธ่เสียดายเสียดาย
เสียใจ
นี่ถ้าเกิดว่าของเหลือนี่ผมว่าจะให้พี่ผมทั้งหมดเลยนะทุกคน อ่ะพี่เฟรมพี่เฟรม
เฮ้ยช่างพูด มึงช่างพูด
พี่เฟรม พี่เฟรมไหน
อยู่นี่กูอยู่นี่
อยู่ไหนพี่
อยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่ข้างหลัง
อยู่ไหนอยู่นี่ อยู่ไหน
นี่ไงเนี่ยเอากูใส่ผ้าพันคอ
นี่เอาฟันมั่วๆดูที่โดนวะ
อยู่นี่อยู่ยายใจเย็นเย็นเย็น
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่
โอ้โห เนี่ยอะไรจะ
ให้พี่ให้
ได้เดินทางไหมจะไปเอาของง่ายๆหน่อย
เฮ้ยผมมีดาบใหญ่ว่ะเย้ damage 13 ว่ะ
โอ้ดาบอย่างดีเอ้ยลองเอาไปฟาดหุ่นดิ
โอ้ ย ตีดาบใส่หุ่นก็ damage ก็ขึ้นเรื่อยๆทุกคน
โอเค
แต่มันตีครั้งแรกมันจะ
เกิน
damage โอ้ยไม่แรงแล้วอะ
อ้าวจบแล้วนึกว่าจะดี
เฮ้ยแต่มันก็ถือว่าใช้ได้ทุกคนอุ้ยถือว่าใช้ได้อันนี้ดาบเล่มนี้ถือว่าใช้ได้มันใส่อะไรอะความไม่ใช่อัคนีพิฆาตใส่ได้วะ
เย้ยอยากได้พิฆาตว่ะ
เดี๋ยว โอ้ยชาร์จได้ด้วยเว้ยพี่เฟรม
ใช้ด้วยเออเก้ ถือว่าดี
เอ้ยชาร์จได้ด้วย
ถือว่าของดี
ไม่เหลืออะไรเลย
เฮ้ย
พี่เฟรมหายไปหมดแล้ว
เดี๋ยวพูดอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะร้องไห้
อย่าเสียใจ่
ไม
ไปเลยพี่เฟรมเอ้ยหาของใหม่ยังมี ไอ้เหี้ยไปกูก็ไม่อยากเล่นวะแล้วทุกคนก็ในคลิปนี้ผมก็ขอให้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพาพี่เฟรมไปหาของคืนก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่ใน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
part ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันเดี๋ยวผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมกรุณาเป็นกำลังใจให้กับพี่เฟรมด้วย
ใช่ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับบักลาก่อนครับ
<laughs> เฟรมพูดคำของหาย <laughs> โถชีวิตไอ้เหี้ยเอ้ย
เหลือ pickaxe อันเดียวโอ้